เที่ยวไหนนะคะ ก็หายห่วงค่ะ เพราะมีตัวช่วยดีๆ อย่าง Rollerrid นะคะ แล้วก็ล็อกฝากระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูค่ะ คันนี้นะคะ ติดล็อกฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะคะ คู่กับตัว roller เลยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าล็อกแล้วนะคะ ไม่สามารถเปิดได้นะลูกค้าใช้งานผ่านรีโมทรถตัวเดิมได้เลยนะคะ ถ้าปลดล็อกนะคะ เปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว roller นะคะ การใช้งานนะคะ ก็เหมือนกันทุกรุ่นเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบ manual นะคะ รุ่น D-Max แบบ manual นะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท พร้อมติดตั้งทั่วประเทศค่ะ การใช้งานนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะ ถ้าแข็งๆแบบนี้คือยังไม่ได้ล็อกนะคะ การใช้งานก็คือ กดปุ่มดึงเข้าหาตัวนี้นะคะ กดปุ่มปล่อยสไลด์แบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น step ตรงกลางนะคะ อืมอันนี้นะคะ ก็คือปล่อยสไลด์ได้เลยนะคะสำหรับ step แรกนะคะสำหรับคนของสูงๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ step ตรงกลางแบบนี้ค่ะ จะดังแก๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงสุดแบบนี้ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะได้ step ตรงกลางนะคะ ดึงเข้าหาตัวนิดนึงนะคะ กดปุ่มนะคะ reset ตรงกลางแบบนี้นี่นะคะ สินค้าของเรารับประกันหนึ่งปีนะคะ มีตัวแทนทั่วประเทศนะคะ และลูกค้าที่ถามนะคะ วัสดุของเราเป็นอะไรนะคะ เป็นอลูมิเนียมหนาสองชั้นนะคะ ลูกค้าไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ Rollerrid SD-1 นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่แชทเพจได้เลยค่ะ